ฮอดแล้วเด้อพี่น้องครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ เช้านี้ครับ ส่งบ้านหนองสโนครับ อำเภอปทุมราชเฮานี่แหละครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สาวน้อยครับ นี่ 9,000 บาท ส่งเรียบร้อยเด้อพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งครับ นอกนั้นเพิ่นก็มีงัวใหญ่ครับ งัวใหญ่หญ้าก็หลายเด้อครับ แถวนี้หญ้าหลายแฮง หญ้าหลายกว่างัว สิพามาชมงัวใหญ่เพิ่นครับ พี่ อุ้ย หญ้าครับ ต้นซ้อน สิพามาเบิ่งงัวใหญ่ครับ ฮินดูบราซิลครับ พี่ มันซนบ่ครับ <laughs> มันฮู้บ่นี่ ฮะ บ่ฮู้ปานใดบ่ <laughs> อ้าว เห็นเสื้อแดงแล้วเด้เพิ่นนี่ เห็นเสื้อแดงเด้ โอ้ยครับ สูง 160 ได้แล้วครับ ตัวนี้ครับ ท้องเด้ครับ เพิ่นว่าครับ เพิ่นว่าท้องเด้นี่ พู้น เบิ่งครับ สายหูครับ สายหู ใหญ่แฮง พู้นน่ะ เบิ่งครับ เบิ่งครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ หายากครับ งัวหูทุกมื้อนี่ เบิ่งครับ ใหญ่ครับ โครงสร้างใหญ่ดี นี่บรรยากาศรอบๆ ติดทางดำพอดีครับ บ้านหนองสโนครับ ออกจากบ้านบ่าวตึงมา 4-5 โลนี่ละ ออกจากปทุมราชมา 4-5 โล ส่งไกลๆครับ อันนั้นชื่องัวนะครับ ถุงทอง นี่ถุงทอง ยังแต่ถุงเงินเด้อบัดนี้ บ่ แม่ถุงเงิน ลูกถุงทอง นี่ส่งเรียบร้อยครับ เจ้าของใหม่เพิ่น โอ้ย ถืกกันดีครับพุ่นนะ นี่อยู่นี่ละอีหละ หมู่หลายอยู่ จักหน่อยก็ปล่อยแล่นนำหมู่นั่นแหละนี่ นี่ เบิ่งครับ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้า เอาเลือกเอามักแนวใด แม่นี่บ่ทันสมเด้เนาะครับเนาะ โอ้ คนตะออก ใกล้แล้ว ใกล้สิได้สมแล้วล่ะ ลูกก็ใหญ่ละ แม่นครับ ลูกก็ใหญ่แล้ว อ้าว ถืกกันดีเด้กับเด็กน้อยนี่ ลูบได้เกาได้ ได้ฮู้อยู่เด้นี่ นี่ เกา เกา เกาก็ได้ เออ แต่ว่าอย่าฟ้าวขี่เด้อ <laughs> ให้เพิ่นคุ้นซะก่อน อย่าฟ้าวขี่เด้อ <laughs> นี่ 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 เกา โอ้ย มักให้ลูบให้เกาเด้นี่ มักให้ลูบให้เกาเด้นี่ แล้วก็สิ บ่ มีแต่งัวสายหูครับ หูกระทบครับ ลูกออกมาก็สิโตใหญ่ครับ นี่ ไผบ่มักงัวหูยาวก็สมอันซุมซาโลเล่ใส่ครับ ซุมบีฟใส่ออกมาหูสั้นเบิด หูสั้นเบิด หญ้าอยู่นี่ก็สิใส่หญ้าในครับ ใส่หญ้าใน นี่แม่หัวหลุนครับ แม่หัวหลุน พู้นครับ หญ้าในครับ หญ้ากินบ่ทันครับ ให้คนมาเอาซื่อก็มี นี่ให้คนมาเอาซื่อก็มี หนองปลาก็มี อ้าว ได้มาอยู่หม่องดีแล้ว ส่งบ่ไกลบ่ไกล เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวตึงเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังเอาเชือกมาต่อ เอาใส่เสื้อเบิ่ง ใส่เสื้อบ่าวตึงเบิ่ง ใส่เสื้อโซ่เบิ่งกันนะ อ้าว ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ เสื้อ FC อย่างดี สีน้ำเงิน หวานแหวว สั่งอีกเด้อ เดี๋ยวก็ได้อีก <laughs> อ้าว หันหลังมาบัดนี้ อุ้ย หล่อขนาด เท่ขนาดเลย สุดยอด นี่ ใส่แล้วก็ไปเลี้ยงงัวบัดนี้
โอ้ย ตัดฮอดหญ้า
โอ้ ตัดฮอดหญ้าก็เป็น คือเก่งแท้ อยู่ ป.ใดล่ะ
ป.6 ครับ
ป.6 เนาะ อุ้ย ได้ยอดแล้วพี่น้อง ป.6 ได้ยอดหลาย มักงัว มักงัว ตัดหญ้าก็เป็น โอ้ ถืกกันดี สูสีกัน สูสีกัน ตัวหนึ่งยาว ยาวอาดลาดเลยตัวนี้ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ อายุสูสีกัน นี่ พอดีเป็นหมู่กัน ปล่อยใส่กันไปนำกันได้นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเดินทางกลับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ เช้าวันที่ 9 ครับ บ่าวตึงกำลังสินำงัวครับ ราคา 9,000 บาทครับ ไปส่งครับ ส่งในเขตอำเภอปทุมราชเฮานี่แหละครับ บ้านหนองสโนครับ อำเภอปทุมราชครับ มาเบิ่งขั้นตอนเอางัวน้อยขึ้นรถครับ ยากแน่ครับ ยากแน่ มา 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 ไหนละ มา ออกมา บ่อยากหนีจากหมู่ครับ มาเร็วเร็วเร็ว มา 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 ไป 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 เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตัวหนึ่งสิออก มาพี้ละ มาพี้ ทางพี้เร็ว เอา มา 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 ดึงหูขึ้นมาเลย มา เร็วๆ มาเร็ว มาเร็ว สิพาไปอยู่บ้านใหม่ มา งัวน้อยต้องดึงหูเด้อพี่น้องเด้อ เอางัวขึ้นรถ ดึงหูครับ สองหูนี่แหละครับ มา มา นั่น โอ้ย ขึ้นอย่างง่ายดาย อย่าไปดึงคอดึงเคราครับ ดึงหูขึ้นเลยครับ ถ้ามีหมู่ก็เอาคนละหูเลย จุดอ่อนมันอยู่หูครับ ดึงหูสิง่ายกว่าดึงคอ โอ้ย แต่นี่ก็เซาหาบๆ แล้วครับ เช้านี้มีส่งหนึ่งโตครับ สาวน้อย ประมาณ 5-6 เดือน เอฟซีโทรหามื้อคืนนี่ครับ กลางคืนเฮาก็ขายคือเก่าครับ บ่หลับบ่นอนครับ แต่พี่น้องโทรมาครับ รับสายตลอด แต่ฮู้เมื่อ โอ้ ฝาท้ายก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ฝาท้ายนี่ ว่ามันยกน้ำหนัก ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ จะไปเบิ่งตอนเอางัวลงรถนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ